ครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่รับฝากรถ ร้านอาหารวังมุกนะครับได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แสนสุขนะครับว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันบริเวณลานจอดรถของห้องอาหารนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแสนสุขนำโดยพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้จึงนำกำลังไปที่เกิดเหตุและและไล่ตาม คู่กรณีที่มีการก่อเหตุนะครับที่ชักอาวุธปืนมาจนสามารถมาไล่ทันกันที่ลานจอดรถห้องอาหารดีพร้อมนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่านายสมเกียรติคำดำอายุ หกสิบ ปีนะครับเป็นชาวประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ยืนอยู่ข้างรถนะครับก็ได้ตรวจค้นภายในรถพบว่ามีปืนลูกโม่อยู่ในกระเป๋าของนายสมเกียรติคำดำนะครับ
มาดูมาดู เดี๋ยวค่อยว่ากันนะมาดูก่อนให้มันเสร็จสิ้นกระบวนการคนเยอะเดี๋ยวผมจะได้ไปโรงพักนะ อยู่ตรงนี้คนก็เดี๋ยวก็มุง ไม่ได้ไม่เป็นไร คนรู้จักใครรู้จักไม่รู้จักใครเดี๋ยวค่อยว่ากัน เข้าใจเข้าใจอันนั้นเรื่องการเมืองผมไม่เกี่ยวตำรวจผมไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องเรื่องที่มาค้นเนี่ยเพราะว่าคนมันแจ้งว่าพบปืน
ไม่อยากผมอยากจะเห็นน้องคนนั้นด้วย
ไม่เป็นไร
ผมอยากจะเจอน้องคนที่
แต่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 ตอนนี้นะตอนนี้มันไม่ขู่ไม่ขู่ไม่รู้แต่ตอนนี้
แจ้งแล้วเนี่ย ญาติที่มากันมารับด้วย เพื่อจะจะเอาให้ไอ้คนที่กินข้าวไป
อ่า
แต่ในห้องนั้นเขาก็กินข้าวไป
ไม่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 
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปกินที่หลังพี่ พี่เอาเสื้อใครพี่เอา
ผู้หญิงอ่ะพี่ผู้หญิงไงพี่
มารับไปก่อนไปผู้หญิงอ่ะ
รับ
รับรับต่อหน้ากันนะเป็นเป็นของของทางทางนี้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้เปิดห้องพ่อแล้วก็มันมีใบภาษีไอ้ไอ้
ภาษีกับใบพกด้วยนะ ใบพกด้วยใบพกด้วย
นะ ถ่ายมาให้พ่อหน่อย ส่งไลน์มาหน่อย ไปหากลับไปบ้าน
ไปได้ไหม ไปทางนี้นั่งไปด้วยไป
ไปมันก็อยู่ น่าจะอยู่แถวกรุงเทพ
ส่วนสจหลายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจค้นบริเวณตัวนะครับพบว่าสจหลายหรือนายอภิชาติ พันษาสถิตนะครับซึ่งเป็นสจจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้พกพาอาวุธปืนแมกกาซีนขนาด เก้า มอมอนะครับอยู่ในตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวมาที่สภ.แสนสุขเพื่อสอบสวนและดำเนินคดีต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย